ไทยทึ่ง
อาชีพตำรวจนะครับเป็นอาชีพหนึ่งที่ถือได้ว่ายืนอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลาครับเนื่องจากเหล่าร้ายในปัจจุบันนี้ก็เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บอันตรายและวิธีการแยบยลมากขึ้นครับซึ่งพวกมิจฉาชีพนี้ครับก็มักจะมองหาวิธีอะไรใหม่ๆมาให้ตำรวจไทยต้องปวดหัวกันแต่วันนี้ครับรายการ Made in Thailand จะพาคุณผู้ชมไปทึ่งกับยุทธวิธีใหม่ของตำรวจในการติดตามและจับกลุ่มที่จะต้องทำให้คนร้ายต้องปวดหัวกันบ้างล่ะครับ เพราะเป็นการติดตามไล่ล่าจากบนฟ้านะครับไม่ใช่จากเครื่องบินนะครับไม่ใช่จากเฮลิคอปเตอร์แต่เป็นจากร่มบินครับฟังไม่ผิดนะครับหรือที่เราเรียกว่าพารามอเตอร์นั่นเองครับ พี่ๆตำรวจที่จังหวัดนครปฐมครับเขาเอาเจ้าร่มบินเนี่ยแหละครับมาเป็นหนึ่งในยุทธวิธีของการติดตามไล่ล่าคนร้ายรวมถึงยังประยุกต์ใช้ในภารกิจปฏิบัติหน้าที่ต่างๆด้วยครับ
ร่มบินนครปฐมในอดีตเนี่ยนะครับ มันก็เป็นความคิด ของท่านผู้บังคับการท่านหนึ่งนะครับ คือพลตำรวจตรีอำนวยยุเสนาถนะครับ แต่ตอนนี้ท่านได้เกษียณไปแล้ว ก็ได้คิดโครงการสายตรวจร่มบินขึ้นมานะครับ เมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะตอนนี้ยังว่าเรา เราเริ่มมาตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยร่มพวกเครื่องเนี่ยมันก็หมดสภาพไปตามอายุการใช้งานของมันนะครับตอนนี้รุ่นแรก ๆที่ฝึกมาเนี่ย ก็เหลืออยู่ประมาณสักสามท่านจากสามสิบนะครับ หลังจากที่เหลืออยู่สามท่านเนี่ยก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่กันแค่นี้มันก็จะ วงการก็จะเล็กลงก็พยายามที่จะ หาคนที่มีความสมัครใจที่จะบิน พวกเราเนี่ยเป็นก็เรียกเอ่อเหมือนก็เหมือนอาสาก็จะก็จะว่าได้นะครับทีนี้ว่า ก็มีท่านผู้บังคับการอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญ นะครับของร่มบินนะครับ คือท่านพลตำรวจตรีประสินนกสกุลนะฮะ ก็เอาเอาโครงการนี้กลับขึ้นมาใช้ใหม่นะครับ ก็มีการรวบรวมกำลังไอ้ ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านที่บินที่ที่มีความสามารถในการบินเนี่ยที่อยู่ในชมรมของเราเนี่ยเข้ามาตั้งเป็นชุดสายตรวจร่มบินประจำภูธรจังหวัดนครปฐมขึ้นมานะครับ เมื่อเราเข้ามาเป็นลูกศิษย์ก็จะเริ่มมีทำการฝึก เบื้องต้นก่อนนะครับ โดยการฝึกภาคพื้นดินก่อน ฝึกภาคพื้นดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีฝึกภาค อากาศโดยประกอบเครื่องร่มแล้วก็บินจริงนะครับ
พารามอเตอร์ก็คืออากาศยานขนาดเล็กนะครับใช้เครื่องยนต์ที่นักบินสามารถแบกบนหลังได้เหมือนแบกเป้นะครับแล้วก็มาประกอบกับร่มมาตรฐานคล้ายกับที่ใช้ล่อนจากภูเขา แต่ต่อด้วยเครื่องนะครับจึงทำให้พารามอเตอร์สามารถบินขึ้นลงได้อย่างอิสระมากกว่าร่มร่อนครับ
หลังจากเราปูร่มเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเอาเครื่องมาเกี่ยว นักบินจะต้องสวมรองเท้า ที่ safety มี safety นะครับใส่หุ้มข้อดีๆนะครับ แล้วก็มีหมวกกันน็อก นะครับ หมวกกันน็อกจะมี เอ่อมีหูฟังมีมันจะมีวิทยุ เราจะขึ้นบินเนี่ยเราก็ตัวเราเข้าไปประกอบในตัวเครื่องก่อนนะฮะมันก็จะมีสายพวก safety ต่างๆ ก็เดี๋ยวพอเราประกอบตัวเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็จะไปประกอบที่ร่มละอย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยเครื่องโพลินี่เนี่ย ซีซีน้อยนะครับทีนี้นักบินเราตัวเล็กเราสามารถบินได้สบายนะฮะสบาย ตอนนี้เราจะมีการวอร์มเครื่องเพื่อให้มันได้ได้ได้ที่ก่อน
อ๋อต้องมีการวอร์มเครื่อง
นะครับ ครับวอร์มเครื่องได้ที่ก็เอาไปประกอบเลยนะฮะนี่เวลาประกอบร่มเนี่ย ไอชุด A เนี่ยมันจะต้องประกอบให้ถูกถ้าเกิดเราไปประกอบกลับหลังเนี่ยมันบินมันบินมีปัญหาครับมันกลับด้านมันก็ต้องให้มัน
กลับด้านกัน
ไปด้านที่ถูกต้องนะครับ ร่มตัวนี้มันเป็น ร่มที่เป็นร่ม speed หรืออาจจะเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นร่มที่สามารถลงแข่งขันได้นะฮะ ถ้าเราบินตามลมเนี่ยเคยทำสถิติได้ประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าตามลมนะครับ
จริงๆแล้วนะครับเจ้าพารามอเตอร์หรือร่มบินเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรูปแบบการบินที่ปลอดภัยและประหยัดที่สุดเลยนะครับเพราะอุปกรณ์การบินต่างๆสามารถจัดเก็บขึ้นรถยนต์ได้พอถึงที่หมายก็พร้อมบินได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที และด้วยเชื้อเพลิงเพียงสิบลิตรนะครับจะบินได้ประมาณสามชั่วโมงครับดังนั้นถ้าสภาวะอากาศเอื้ออำนวยแล้วก็การบินแต่ละครั้งไปไกลกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวครับ เจ้าร่มบินหรือพารามอเตอร์เนี่ยจึงสามารถนำมาประยุกต์เข้ากับภารกิจของพี่ๆตำรวจนะครับเขาได้มากมายหลายภารกิจทีเดียวครับ
ภารกิจหลักของร่มบินเรานะครับ ของเราเนี่ยคือสายตรวจร่มบินของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมภารกิจหลักของเราก็คือภารกิจในการ สนับสนุน ภาคพื้นดินเมื่อมีเหตุนะครับข้อดีก็คือ ร่มบินเนี่ย เราสามารถมองมุมกว้างแล้วก็มองมุมสูงลงมาเราสังเกตได้ว่าถ้าเราเดินไป ดงอ้อยป่าอ้อยหรือป่าปือ เราจะมองเห็นว่ามัน มันรกมันทึบมาก แต่เราร่มบินเราอยู่ข้างบน เมื่อเรามองลงมาปุ๊บเราจะเห็นหมดเห็นไปถึงพื้นดินเลย เมื่อมีอ่าคนจะไปวิ่งจะไปเดินจะอะไรก็อยู่ข้างบนนี่แต่ข้างล่างมองเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะไม่รู้ว่าเฮ้ย คนร้ายหลบไปอยู่ตรงไหนซึ่งจะมองไม่เห็นถ้าเราเสี่ยงเดินเข้าไปก็ยังไม่รู้ว่า คนร้ายจะยิงสวนเข้ามาไหม แต่อยู่ข้างบนจะมองเห็นหมดเราสามารถ ชี้เป้าให้ภาคพื้นดินได้
แจ้งสายตรวจร่มบินนครปฐมทุกท่านนะครับรับแจ้งเหตุหนึ่งสองหนึ่งสร้อยคอทองคำสายตรวจร่มบินทุกท่านพร้อมที่สนาม
พร้อมที่สนามหลังวัดอ้อน้อยเพื่อขึ้นบินสนับสนุนในการจับกุมคนร้ายภาคพื้นดินณเวลานี้เปลี่ยน
สายตรวจร่มบินทราบพร้อมปฏิบัติ
ก็โดยทั่วไปนะครับสำหรับการปฏิบัติภารกิจในการสกัดจับผู้ร้ายของทีมร่มบินเนี่ยนะครับเขาจะทำงานร่วมกับทีมภาคพื้นในการเข้าสกัดผู้ร้ายโดยทางทีมร่มบินครับเขาก็จะติดตามไล่ล่าคนร้ายจากบนอากาศแล้วค่อยแจ้งตำแหน่งหรือพิกัดที่คนร้ายกำลังหลบซ่อนหรือหลบหนีอยู่นะครับด้วยวิทยุที่ติดอยู่ที่หมวกซึ่งทีมไล่ล่าภาคพื้นดินก็จะสามารถเข้าติดตามสกัดกั้นและจับกุมคนร้ายได้โดยง่ายนะครับจากตำแหน่งที่ทางร่มบินได้แจ้งมาเรียกว่าจะหนียังไงก็หนีกันไปเถอะครับ เพราะไม่สามารถหลุดพ้นลอดสายตาของทีมร่มบินไปได้และที่สำคัญก็คือบนท้องฟ้าครับไม่มีแม่น้ำต้นไม้หรือตึกรามบ้านช่องมาขวางกั้นจึงทำให้ติดตามคนร้ายได้อย่างง่ายดายซึ่งก็สามารถหวังผลในแต่ละภารกิจเนี่ยเรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ
ครับเรื่องข้อจำกัดของร่มบินนะครับ ก็มันก็เรื่องของดินฟ้าอากาศเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกลมแรงอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถขึ้นขึ้นบินได้แล้วก็กลางคืนนะครับ ครับผมเรื่องพื้นที่ขึ้นลงนะครับ ก็ ร่มบินเนี่ย มันมันไม่ต้องใช้ลานรันเวย์เหมือนเครื่องบินนะครับ ก็แค่ลานสนามฟุตบอลหรือสถานที่บริเวณพอประมาณไม่ต้องกว้างมาก เราก็สามารถขึ้นได้แล้ว ก็บางครั้งเราไปบินกันเนี่ยอย่างพวกเราใส่เสื้อสีแดงใช่ไหม ครับ บางคนเครื่องดับเนี่ย ลงไปกลางทุ่งเนี่ย กลางทุ่งแล้วก็รอระหว่างที่รอเพื่อนไปรับเนี่ย ก็จะไปเข้าร่มมาก่อนในร่มนะมีเจ้าถิ่นอยู่ มีวัวควายเขานอนอยู่ ก็เขาไล่ขวิดแล้วออกมาก็ไม่ให้เข้าร่มเพราะเราก็ต้องยืนดูวัววัววัวควายเขาอยู่ในร่ม แต่นักบินเรายืนข้างนอกเพราะว่าเข้าไปไม่ได้เพราะมันไม่ให้เข้า มันไล่ขวิดออกมาครับ เนี่ยตลกมากครับครับ
ต้องเรียกว่าเยี่ยมจริงๆนะครับกับทั้งแนวคิดและการสนับสนุนของผู้ใหญ่ของกรมตำรวจนะครับกับการนำร่มบินหรือพารามอเตอร์มาประยุกต์ใช้งานในภารกิจของตำรวจรวมถึงเหล่าบรรดาพี่ๆร่มบินนครปฐมที่ทั้งเสียสละด้วยแรงกายแรงใจในการฝึกซ้อมรวมถึงทุนทรัพย์บางส่วนที่ต้องใช้ในการฝึกบินเพื่อที่จะได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ต้องปฏิบัติงานทีนี้แล้วก็ต่อให้เหล่าบรรดามิจฉาชีพติดปีกบินก็หนีไม่รอดครับ
กีฬาภารกิจมิตรภาพ ร่มบินนครปฐม Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม เฮ้